สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมในช่อง CHEF BLACKDUCK เป็ดดำทำกินนะครับ วันนี้เราจะพามาหาอาหารชั้นสูงครับ เข้าเข้าหน้าฤดูกาลเต็มตัวครับไข่มดแดงครับ เดี๋ยวมาหาไข่มดแดงกับเพื่อนนะครับ เราจะแหย่ไข่มดแดงกันครับ รังอยู่ตรงนี้
ไปตัด
ดูมองยากหน่อย
ขึ้นไปตัดแต่งดีๆก่อน
นะครับ ต้องได้ปีนกำแพง ด้วยความแข็งแรงของเพื่อน <laughs> ทุ่มสุดตัวหน่อยครับงานนี้ครับ
มีดมา
เดี๋ยวเอามีดให้เพื่อนก่อนนะครับ แต่งจะได้แหย่ง่ายๆนะครับ เอาไข่มดแดงต้องแดดแรงๆแบบนี้นะครับ แหย่ไข่มดแดง ถ้าเกิดไม่มีแดดนะครับ มดมันจะดุครับ มันจะกัด เยอะครับถ้าแดดแรงๆมดจะไม่ค่อยดุเท่าไหร่จะไม่ค่อยกัดเท่าไหร่ครับ นี่ก็ขึ้นขาแล้วครับตอนนี้ครับ ไต่ขึ้นขาแล้วครับ
หลังเล็กก็เอาใส่
เห็นไหมครับ
ตัดเอาเลยไม่ต้องแยก
เดี๋ยวลองซูมดูนะครับ ตอนนี้แม่มันออกมาแล้วครับ เนี่ยครับนี่ครับรังครับ รังใหญ่ครับ เดี๋ยวเราแย่กันครับ นี่รังใหญ่มากครับรังนี้นะครับ ดูว่าจะมี ไข่เต้งๆก็นะครับ นี่ที่แย่ลำบากเดี๋ยวตัดใส่ ถังเลยครับ แล้วก็เสี่ยงใหม่เพราะไม่แตกเร็วมาก ขนาดผมอยู่ล่างโดนแล้วครับตอนนี้
ไข่สวย
อ่าเพื่อนบอกไข่สวยแล้วครับตอนนี้ ลมพัดแม่มันมา
เหลืออันเดียวแย่
ดูครับ เดี๋ยวเราเอาแม่มันออก เดี๋ยวหาไม้เขี่ยดูก่อนไข่สวยไหม รังนี้รังใหญ่ครับ มีไข่ไหมครับ รังแตกละโอ้มีไข่ครับมีไข่ครับ ไข่สวยครับไข่สวยครับ มุมกล้องมืดหน่อย
ใส่ก็
เนี่ย โอเคครับ ได้ละ นี่ อันนี้ ลดการสูญเสียของแม่มดแดงนะครับเรา จะเอาใบไม้แล้วก็ ใส่ให้เขาไต่ออกอย่างนี้ครับ ก็ขึ้นที่ใบไม้นี่แหละครับนะครับแล้วก็เอาออกไว้ครับที่เดิมนะครับ เขาจะได้อยู่ที่รังเดิมครับทำรังไว้ที่เดิมครับ นี่ครับ ไม่ต้องรีบครับ ครับ เขาจะได้ไม่ต้อง อ่า เสียชีวิตเยอะนะครับมันก็มีบ้างครับพวกนี้ เดี๋ยวเราจะเซฟที่สุดนะครับผม อันนี้ครับติดเยอะเลยครับนะครับ มีหลายรังนะครับอาจจะถ่ายได้ไม่ครบทุกรังนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับผม รังนี้รังใหญ่ครับ ยอดขี้เหล็กก็สวยมาก
เริ่มเลย
นี่เลย
ไป
แม่กำลังแตก
โจมตี โจมตีรังนี้ก่อนเลย
เดี๋ยวเอา เดี๋ยวลองส่งไม้ให้เพื่อนก่อนครับ เดี๋ยวเราแหย่รังนี้นะครับมีไข่ก่อนนะครับ ลมก็พัดมาทางเราพอดีเลยครับ มีครับผู้ชม โอ้หล่นออกจากถังเยอะเลยครับ
ยังไม่หมดนะ
รังนี้อาจจะมี ไข่เล็กเยอะกว่าไข่ใหญ่นะครับ ทางเหนือเรียกว่าแยบนะครับ ไม่ใช่ไข่เต้งครับ รังใหญ่มาก
ตุ่มงะ โอ้โหคุ้มก็มีอ่ะ
ยังไม่หมดนะครับเยอะเลยครับ
ไปรังนั้นต่อเลย
เนี่ย รังชิดๆกันนะครับดูนะโอ้ใหญ่คู่เลยครับดูนะครับ จะมีไข่ก่อนนะครับ รังนี้มีเยอะกว่าครับไข่ รังนี้ใหญ่ครับ โอเคนะครับ
หลังเล็กๆนะข้างล่าง
ดูรังเล็กข้างล่างจะมีก่อนครับ
ไม่มี สองต้องย้ายมาข้างล่าง
ข้างใน รังหนึ่งครับนี่รังใหญ่ครับ แต่จะแหย่ยากนะครับรังนี้นะครับ น่าจะแหย่ยากแล้วหาวิธีอยู่จะตัดออกมาแล้วใส่ ถังเลยจะได้หรือเปล่าครับ รังใหญ่ครับ อยู่ต้นตีนเป็ดครับ เดี๋ยวเราดูต่อไปครับ ทุ่มทุนสร้างมากครับงานนี้ครับ โอ้หล่นละไข่หล่นละ
มามา
แตกอ่ะ เอ๊ะอ่ะโอ้หล่นละ นี่อันนี้จะเป็นสองรังสุดท้ายแล้วนะครับ อยู่ต่ำหน่อยนะครับแถวนี้ บนอีกอันหนึ่ง ดูว่าจะมีไข่ไหมครับลองดูนะครับ เดี๋ยวเอาไม้ออกก่อนครับ ทิ้งไม้เกะกะ การแหย่ โอ้โห พอดิ้นหน่อยนี่แตกยุบจับยุบจับเลยครับ จะแหย่ได้ไหม นะครับ ทางนี้แหย่ยากครับ
อะไรนะ
อ่ะ
อะไรนะ
ลังบนนะ
เอา นักหลบมาตัวว่าเท่ ตัวนี้
หลังนี้ไม่มีมีรังล่างครับรังล่างแหย่แตกเมื่อกี้แล้ว เดี๋ยวเราไปชมผลงานกันครับว่าได้เยอะแค่ไหนครับ นี่เราจะมาร่อนแป้งออกนะครับ มาดูไข่นะครับ เริ่มเห็นไข่แล้วครับ สักอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับน่าจะจะจะใหญ่กว่านี้นะครับไข่ นี่ไข่ยังเล็กอยู่ครับ ยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะครับ อีกสองอาทิตย์น่าจะไป ดูอีกทีหนึ่งครับว่า เขาทำรังอีกไหมนะครับ ครับ ก็เยอะอยู่นะครับ ยังไม่หมดครับเดี๋ยวร่อนร่อนต่อครับ น่าจะครึ่งกิโลได้นะครับเนี่ย ถ้าซื้อก็คงประมาณเกือบๆนู่นแหละครับสามร้อยนะครับคิดว่านะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไป ไซส์ดีๆแล้วก็ล้างน้ำนะครับ อันนี้จะเป็นเมนูเย็นนี้นะครับท่านผู้ชม ใส่ไข่มดแดงที่เราไปหามาเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวแกงไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ เดี๋ยวจะขอตัวไปเตรียม ของพวกนี้ก่อนนะครับ เตรียมของเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ก็เป็นมดแดงที่เราไปหามานะครับ ล้างออกยากมากครับแม่มันนะครับ ก็ใส่ๆเข้าไปครับ ให้ครับ สับๆมานะครับ ตะไคร้ครับ ฟองเห็ดหูหนูนะครับ พริกสดครับ นี่จะเป็นผักชะอมนะครับผักหวานนะครับแล้วก็ใบแมงลักครับเด็ดลมๆกันครับครับผมนะครับตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นข้าวเบือนะครับ ข้าวเบือคือเอาข้าวสารข้าวเหนียวไปแช่น้ำแล้วมาโขลกนะครับ อันนี้น้ำปลาร้านะครับ พริกแกงนะครับพริกแกงก็จะใส่นะครับ อ่า หอมแดงนะครับ กระเทียมนะครับแล้วก็พริกแห้งนะครับ แกงหน่อไม้ไม่ต้องใส่พริกแห้งเยอะนะครับพริกพวกนี้ไม่ต้องใส่เยอะนะครับเดี๋ยวจะเผ็ดครับผม เขียวดำๆนี่ก็จะเป็นน้ำย่านางนะครับไปคั้นครับผมเอาแต่น้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำกับข้าวกันครับเย็นนี้ครับ นี่จะแกงไฟถ่านนะครับก่อไฟนะครับ ตั้งน้ำย่านางให้เดือดนะครับแล้วเอาหน่อไม้ใส่นะครับ สูตรผมจะไม่ต้มน้ำทิ้งนะครับหน่อไม้นะครับ เพราะว่าบางที จืดเกินก็ไม่อร่อยนะสำหรับผมแกงหน่อไม้นะครับ นี่เป็นข้าวเบือนะครับข้าวเบือแล้วก็เอาน้ำย่านางนะครับ มาใส่แล้วตีให้แตกนะครับถ้าไม่แตกเดี๋ยวเป็นก้อนๆแล้วก็ ไม่อร่อยแล้วครับ ทีนี้จะใส่ให้มันน้ำแกงจะได้เหนียวๆครับ ตีให้แตกครับให้เป็นน้ำเดียวกันครับ นี่ได้ที่แล้วครับ น้ำย่านางเดือดแล้วครับเดี๋ยวเราเอาหน่อไม้ใส่ครับ หน่อไม้กับตะไคร้นะครับ ตะไคร้ทุบๆหน่อยนะครับ เราจะยังจะไม่ใส่พริกนะครับถ้าใส่แล้วหน่อมันจะจืดช้านะครับ ใส่ลงไปครับ ใส่แล้วเราจะปิดฝาไว้นะครับ รอหน่อจืดนะครับเดี๋ยวใส่พริกครับผม หน่อไม้จืดแล้วครับเดี๋ยวเอาพริกใส่เลยครับผม พริกใส่แล้วก็ ให้พริกแตกตัวนะครับอืม เดี๋ยวเราจะเอาผักใส่นะครับจะเป็นฟักทองนะครับ ฟักทองเห็ดหูหนูนะครับแล้วก็ พริกสดเมื่อกี้นะครับ ใส่ครับ นี่เป็นผักสุกช้านิดนึงครับ ใส่แล้วแล้วก็ ปิดฝาไว้ครับรอให้ผักสุกก่อนครับผม สุกนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มปรุงรสก่อนนะครับ เอาคนอกับชูรสใส่เข้าไปครับ ตามด้วยน้ำปลาร้าครับ ใส่ไปครับ ปรุงรสตามชอบนะครับ ชอบ เค็มชอบหวานยังไงก็ว่ากันไปครับ เราจะชิมก่อนใส่ผักนะครับ ชิมรสแล้วครับอ่าได้ที่แล้วก็ใส่ผักเลยครับผม ผักจะสุกเร็วครับ ชะอมนะครับผักหวานครับแล้วก็ใบแมงลักนะครับ คนนะครับอ่าเสร็จแล้วเราจะตามด้วย อ่าข้าวเบือนะครับ เพิ่มความเข้มข้นครับ กลิ่นผักชะอมออกแล้วครับ ค่อยๆใส่นะครับเดี๋ยวจะข้นไปนะครับ ใส่แล้วก็คนไปครับ ก็คล้ายๆกับทำ ทำให้ข้นเหมือนกับราดหน้านะครับพวกนี้ ไฟมืดนิดนึงครับทำจนเย็นเลยครับผม เสร็จแล้วตามด้วย ไข่มดแดงนะครับ สุดท้ายนะครับ คนๆเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม เล่นสักค่ำเลยครับวันนี้ นี่ครับเดี๋ยวได้กินข้าวกันแล้วครับ แกงหน่อไม้จริงหมดก็แกงเปิดนั่นแหละครับแบบนี้นะครับ อ่านะครับฟักทองเหลืองเลยครับ โอเคเดี๋ยวเราทานข้าวก่อนนะครับ เสร็จแล้วครับผม พร้อมรับประทานครับ ทานข้าวด้วยกันครับ เมนูนี้ก็เรียกง่ายๆก็คือแกงเปิดนั่นแหละครับ แต่บ้านผมจะไม่มีนะแกงเปิดนะครับ จริงๆถ้าทำลองทำดูครับเผื่ออร่อยครับแต่ชิมแล้วอร่อยนะครับเมื่อกี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ น่าจะหาอะไรอร่อยๆมาฝากนะครับผม สวัสดีครับผม